สมเด็จพระสุริโยทัย วีรสตรีแห่งกรุงศรีอยุธยา ในช่วงกลางคริสตวรรษที่ 16 กรุงศรีอยุธยาเป็นศูนย์กลางแห่งอำนาจความรุ่งเรือง และศิลปวัฒนธรรมของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมืองนี้ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา มีป้อมปราการแข็งแกร่ง วัดวาอารามวิจิตร และตลาดที่คึกคักไปด้วยสินค้าจากแดนไกล ทั้งเครื่องเทศจากมาลากาผ้าไหมจากจีนและโลหะจากอินเดีย แต่เบื้องหลังความรุ่งเรืองนั้น แผ่นดินอยุธยามิได้ปราศจากภัยคุกคาม เหตุการณ์บ้านเมืองในเวลานั้นเต็มไปด้วยศึกสงครามที่เกิดจากความขัดแย้งกับพม่า และหัวเมืองอื่นๆ ทั้งภายในและภายนอก ความมั่งคั่งทำให้กรุงศรีกลายเป็นเป้าหมายของมหาอำนาจรอบด้าน โดยเฉพาะอาณาจักรหงสาวดีที่กำลังขยายอำนาจภายใต้การนำของพระเจ้าตะเบงชเวตี้ และต่อมาคือพระเจ้าบุเรงนอง ในยุคที่ชายฉกรรจ์คือกำลังสำคัญของชาติ หญิงชาววังมักถูกมองว่าเป็นเพียงผู้ดูแลราชสำนัก และให้กำเนิดทายาทสืบราชวงศ์ แต่ในบรรดาสตรีเหล่านั้น กลับมีผู้หนึ่งที่กล้าหาญเกินกว่าธรรมเนียมจะกำหนด เธอคือสมเด็จพระสุริโยทัย วีรสตรีผู้พร้อมพลีชีพเพื่อปกป้องพระสวามีและแผ่นดิน สมเด็จพระสุริโยทัยทรงมีพระนามเดิมว่าท้าวศรีจุฬาลักษณ์เป็นพระธิดาในตระกูลสูงศักดิ์ เชื่อกันว่ามีสายสัมพันธ์กับราชวงศ์กรุงศรีอยุธยา และได้รับการอบรมสั่งสอนอย่างดีตั้งแต่วัยเยาว์ พระองค์ทรงมีพระสิริโฉมงดงามผิวพรรณผ่องดังงาช้างพระเนตรดั่งเนื้อหยกดำที่ทอประกาย และพระกิริยามารยาทรอ่อนหวานสง่างาม นอกจากความงามแล้วพระองค์ยังทรงเฉลียวฉลาด รู้หนังสือ แตกฉานทั้งการบ้านการเรือน และศิลปะการเมือง ในวัยเยาว์พระองค์โปรดการขี่ม้าและฝึกอาวุธ ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากในสตรีชั้นสูง การฝึกเหล่านี้มิใช่เพียงเพราะความสนุกสนาน แต่เพราะพระองค์ตระหนักถึงภัยสงครามที่แผ่นดินต้องเผชิญ พระสุริโยทัยจึงค่อยๆเติบโตเป็นสตรีที่งดงามและเข้มแข็ง เมื่อพระองค์เจริญวัยได้เข้ารับราชการในพระราชสำนักของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิและทรงพบกับพระธีราชา ซึ่งต่อมาจะขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ตำนานเล่าว่าความผูกพันของทั้งสองเริ่มต้นจากความใกล้ชิดในราชสำนัก พระสุริโยทัยทรงเป็นที่ไว้วางพระทัยของพระเทียนราชา ทั้งสองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในกิจการบ้านเมือง และต่างประทับใจในความเฉลียวฉลาดและความเข้มแข็งของอีกฝ่าย ในที่สุดทั้งสองก็ได้เสกสมรสกัน พระสุริโยทัยจึงขึ้นเป็นพระอัครมเหสีในสมเด็จพระมหาจักรพรรดิการครองคู่ของทั้งสองมิได้มีเพียงความรัก แต่ยังเป็นพันธมิตรทางการเมืองที่มั่นคง ปีพุทธศักราช 2091 สมเด็จพระมหาจักรพรรดิขึ้นครองราชย์แทนสมเด็จพระชัยราชาธิราช ที่สวรรคตอย่างกระทันหัน พระสุริโยทัยก็ขึ้นเป็นสมเด็จพระอัครมเหสีอย่างสมบูรณ์ แต่การครองราชย์ได้ไม่นาน อาณาจักรหงสาวดีก็เริ่มขยายอำนาจเข้ามายังหัวเมืองต่างๆ และหมายตาอยุธยาเป็นเป้าหมายสำคัญ การสู้รบกับพม่ากลายเป็นสิ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในปีพุทธศักราช 2091 พระเจ้าบุเรงนองแห่งหงสาวดี ยกทัพใหญ่เข้ามาประชิดกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระมหาจักรพรรดิทรงนำทัพออกไปตั้งรับที่ทุ่งมะขามหย่อง พระสุริโยไทยแม้จะเป็นสตรีแต่ทรงมีพระทัยเด็ดเดี่ยวมิอาจทนมองพระสวามีออกศึกโดยลำพัง พระองค์จึงทรงเครื่องแม่ทัพขึ้นช้างศึกเคียงข้างพระมหาจักรพรรดิโดยมีพระราชโอรสธิดาติดตามไปด้วย เมื่อกองทัพทั้งสองเผชิญหน้ากันกลางทุ่งมะขามหย่อง พระเจ้าบุเรงนองทรงส่งพระมหาอุปราชาออกมาท้าพระมหาจักรพรรดิริบุตรหี การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดจนพระมหาจักรพรรดิพลาด พระมหาอุปราชากำลังจะฟันลงมา พระสุริโยไทยเห็นดังนั้นจึงขับช้างเข้าขวางรับพระคมอาวุธแทนพระสวามี คมพระแสงของพระมหาอุปราชาฟันถูกพระอังสาของพระสุริโยไทยจนสิ้นพระชนทันทีต่อหน้ากองทัพทั้งสอง การเสียสละครั้งนี้ทำให้พระมหาจักรพรรดิรอดพ้นจากอันตรายแต่ก็ต้องถอยทัพกลับกรุง การสิ้นพระชนของสมเด็จพระสุริโยไทยสร้างความเศร้าโศกไปทั่วทั้งราชสำนักและประชาชน พระมหาจักรพรรดิทรงโปรดให้เชิญพระบรมศพไปประกอบพระราชพิธีอย่างสมพระเกียรติ และสร้างพระเจดีย์ขึ้นที่วัดสวนหลวงศพสวรรค์เพื่อเป็นอนุสรณ์ นับแต่นั้นพระนามสมเด็จพระสุริโยไทยก็ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ในฐานะวีรสตรีผู้พลีชีพเพื่อชาติ แม้เวลาจะผ่านไปกว่า5 ศตวรรษ เรื่องราวของพระสุริโยไทยยังคงถูกเล่าขานทั้งในพงศาวดาร บทกวี และภาพยนตร์ พระองค์กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญ ความรักมั่นต่อคู่ครองและความเสียสละเพื่อแผ่นดิน ทุกครั้งที่กล่าวถึงกรุงศรีอยุธยา วีรกรรมของสมเด็จพระสุริโยไทยจะถูกยกเป็นตัวอย่างอันสูงส่งว่า หญิงหนึ่งคนสามารถปกป้องแผ่นดินได้ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่กว่าทัพนับหมื่น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหากชื่นชอบเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์ต่อให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ